สวัสดีครับ หายไปหลายวันเลยนะฮะ ก็ลงละนองไปนะครับ คลิปไม่ได้อัพเลยขอโทษจริงๆนะฮะ ยอดวิวร่วงเลยนะฮะ ก็กลับมาทำคลิปเลยนะครับ คืนนี้นะ ก็คลิปนี้จัดทำนะฮะ โดยโอ๊ตออนไลน์วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมเป็นคลิปหาสินค้าขายดีบน eBay แล้วบอกเลยว่าเทรนด์ของสินค้าชิ้นนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เรามีทั้งสอนแบบดูคลิปวิดีโอก็ได้ หรือสอนแบบตัวตัวจับมือทำก็มีนะครับ โปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะครับ มีถึงการันตีคืนเงินเลย ถ้าเกิดเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ สามารถดูโปรโมชั่นได้ที่ภาพนี้นะครับ แล้วก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ จะมีโปรโมชั่นอยู่ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ มีถึงการันตีคืนเงินถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ อ่ะ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ผมใช้เครื่องมือนะฮะ ช่วยหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ มีทั้งเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วดูนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นสินค้าที่ขายได้ทั้งฝีมือของคนไทยและฝรั่งทุกหมวดหมู่เลย จะเป็นการเพิ่มไอเดียในการหาสินค้าขายดีให้กับเพื่อนๆนะครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้นะฮะ ผมก็ไปเจอสินค้าไม้ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ขายบน eBay เมื่อเอ่อมกราวันที่ห้านะครับ ได้ถึง สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ เป็นงานไม้ ผมดูแล้วนะงานชิ้นนี้ในไทยราคาน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทถึงไม่เกิน ไม่น่าจะเกิน สามร้อย บาทนะครับ ชิ้นนี้นะฮะ ขายบน eBay ได้ ยี่สิบเก้า ปอนด์นะฮะ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หากค่าส่งแล้วผมดูแล้วกำไรน่าจะ สองถึงสามร้อย บาทต่อชิ้นเลยนะครับ แต่คนนี้เขียนแปลกบอกว่าบ้านอยู่อีสานปกติมันจะขึ้นเป็นจังหวัดนะ อีสานไทยแลนด์นะครับ ขายได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท อ่ะ เห็นเฉลยไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมลืมอีกนะฮะ วาย หนึ่งหก นี่ผมทำตั้งแต่วันที่ สิบหก เนี่ย วันที่ ยี่สิบสอง นี่เพิ่งจะอัพเนี่ย เดี๋ยวไล่อัพอันที่ขาดขาดไปด้วยเลยนะครับ สิบหก ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สาม นะครับ แล้วดูกราฟของธุรกิจนี้ครับ ในช่วงที่พีคเลยนะครับ ในเดือน August สองพันยี่สิบ ก็คือประมาณปีที่แล้วช่วงเดือนสิงหานะครับ แล้วก็เนี่ยช่วงประมาณปลายปีต้นปีนี้นะครับ สองห้าหกสี่ เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ ซึ่งจุดพีคสุดเนี่ยมีคนหาถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนนะครับ ในเดือนนี้ แต่นี่คือ search ใน Google นะฮะ ส่วนใน eBay เนี่ย แต่ว่าดูดูเนี่ยดูจากกราฟดูเทรนด์นะครับ เห็นไหม ขึ้นตลอดเลย บอกเลยว่าสินค้าแนวแนวนี้นะครับ ถ้าเอามาลงขาย eBay นะครับ พยายามหาแล้วมาลงนะ ผมการันตีเลยว่าทำ keyword ดีๆนะฮะ เราสามารถรู้ว่าสินค้าธุรกิจเนี่ยเขา search สินค้าชิ้นนี้ด้วยอะไร ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งใน Keyword Planner นะ พอเรามี keyword ตั้งต้นตัวหนึ่งแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวตรงนี้ผมแถม keyword ให้ด้วยดีกว่านะครับ เพื่อนๆที่ขอเฉลยมา เดี๋ยวผมจะ mark ว่าจะให้ keyword ด้วยนะครับ สำหรับธุรกิจนี้ผมการันตีเลยว่าเอามาลงในร้านเพื่อนๆ ออกเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ นี่คือหนึ่งในเครื่องมือของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ที่พยายามสรรหาสินค้าดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆของสมาชิกโอ๊ต เอ่อ โอ๊ตออนไลน์ eBay นะครับ สรรหาสินค้าแล้วก็ไปขยันลงกัน และอย่างที่ผมพูดเสมอทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขยันลงทุกคลิป พอเจอสินค้าแล้วขยันวิเคราะห์หา keyword ดีๆ และลงอย่างน้อยวันละชิ้น เก่งขึ้นลงวันละสองชิ้น นี่คือสมาชิกล่าสุดครับ คุณอุสมัน ทำสองเดือนขายได้เป็นแสนบน eBay การขาย eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ คนนี้กำไร สอง เดือนกดไป สองหมื่นแปดพัน นี่คือเพิ่งเริ่มตั้งใจทำในช่วง สอง เดือนแรกเท่านั้น แต่ถ้าขยันหาของเรื่อยๆ รายได้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะเป็นกำลังใจนะครับ คนไหนทำอยู่แล้วก็ลองเอาไอเดียที่ผมให้บางชิ้นเห็นเต็มๆ บางชิ้นเห็นแวบๆ ลองไปเดากันดู ส่วนเพื่อนๆสมาชิกโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขอเฉลยมาได้เลยที่โค้ด วาย หนึ่ง หก ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สาม ได้เดี๋ยวผมจะบ้าจี้อยู่นะแล้วก่อน ยี่สิบสอง สิบหก อ้อแล้วก็ล่าสุดนี้นะเพื่อนๆ ยอดวิวผมแบบ drop ไปเลยอะนะครับ down ไปเลย <laughs> แต่ว่าสมาชิกที่มาติดตามนะยังเออยังมันมันก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่มา subscribe มากดกระดิ่งช่องเราด้วยนะครับ อืม นี่นะ ดูรายงานหน่อย หายไปหลายวันนะฮะ เนี่ยยอดก็ทะลุไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด ท่านนะฮะ แต่วิวนี่ล่วงเอาล่วงเอาเลยนะฮะ เหลือ สองร้อย แล้วนะครับ ก็ต้องอัปเดตบ้างแล้วละครับ อ่ะ แล้วก็ยังไงทิ้งท้ายนะครับ เพื่อนๆ ฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ